วันครับ
รู้ตัวเมื่อวานเนี่ยครับ
รู้ตัวเมื่อวานแต่เราก็ซ้อมมาตลอด
ครับ ใครซ้อมมาที่แรกจะชกวันที่สิบเอ็ดครับ
อ่า ก็เลยสลับมาชกวันนี้
ใช่ครับ
ก็เลยปล่อยเวทขึ้นมา
ใช่ครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้ครับ
ก็น้องเขาก็มาดีอยู่ครับ
อืม กดดันยกหน่อยไหม
ก็ไม่นะครับ
อืม
ไม่กดดัน
แล้วมีจุดไหนที่เราต้องเสริมให้ดีกว่านี้บ้างครับ
ก็ลูกแข็งแรงครับ แล้วก็เตะซ้ายน้อยไปครับ
อ
เพชรืพิเชษไอ้ลูกลูกลูกเก่งเราเลยน่ะที่ที่ชนะเนี่ยเลยเนี่ยคือลูกไหน
ม
ครับ
ลูกสอง
ศอกยกไหนยกไหน
ยกสามหรือเปล่าครับ
ยกสามใช่ยกสามยกสาม
ครับ
ใช่
ต้นที่เขามีอาการอะนะ
ครับ
ไอ้ศอกจังหวะนั้นเนี่ยเราเราจะเข้าไปน็อกไหม
ก็อยากเข้าไปน็อกอยู่ครับ เพราะว่าเรามาแทนด้วยนะครับเรากลัวสภาพเราไม่ดีเท่าน้องเขานะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ
คือคือไม่อยากยืดเยื้อ
ื ม
ครับ
อ๋อถ้าเกิดยืดเยื้อร่างกายตรงวันนี้หมดไหมเนี่ยห้ายกเนี่ย
ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าก็ซ้อมมาเรื่อย เหลืออีกสองวันก็ได้พัก เพราะว่าต่อยสิบเอ็ดครับ
โอ้ยวันนี้ชกแบบแบบมั่นใจมากเลยอ่ะเออชกชกโอ้โหชกสุดยอดไอ้น้ำหนักเท่าไหร่นะวันนี้
วันนี้ปล่อยๆมาเลยครับ ไม่ได้ลดเลยครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ชกเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่ห้าน้ำหนักจริงๆเราเท่าไหร่
ครับ น้ำหนักต่อยร้อยสามสี่สามห้าได้ครับ
ร้อยสามสี่สามห้าเอกร้อยสามสี่สามห้า
พี่ตี
เออเมื่อกี้เจอใครได้อ่ะไปต่อไปอยากเจอใครอยากเจอใครมีไหม
สามสี่สามห้า
สามห้าสามหกเนี่ยประมาณนี้ครับ
อยากเจอใครมีไหมมีไหมในใจมีไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อืม
เหรอเราเราเคยเพลี่ยงพล้ำใครมามีไหม
ก็ไฟต์ที่แล้วแพ้ช้างศึกมาครับ
อยากแก้มือไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
อ๋อขอเท่าไหร่ขอเท่าไหร่ถ้าเกิดเจอกัน
ร้อยสามห้านะครับ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้านะเอาเอาเอา
แต่ขอทำฟอร์มอีกสักไฟต์สองไฟต์ก่อน
อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นหรือเปล่าครับ
เจ็ดหมื่นโอ้โหเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เสียว